ผมทำการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันใน Minecraft มาเยอะแล้ว คราวนี้มันถึงเวลาที่ผมอยากลองเอาชีวิตรอดอะไรใหม่ๆ คลิปนี้ผมจะทำการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในเกม Mini World ซึ่งผมแทบจะไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน บรรยากาศทุกอย่างจะใหม่ทั้งหมด สัตว์ตัวใหม่ monster ตัวใหม่ สถานที่ใหม่ๆ ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ เปิดมาวันที่หนึ่งเราก็กลายเป็นตัวละครสุดเท่ โอ้โห ทั้งผมสีทอง แล้วแต่งตัวได้อย่างวัยรุ่นสุดๆ ผมพยายามเดินสำรวจต่อว่าตอนนี้เราเกิดมาที่ไหน แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในที่ที่สูงมาก หลังจากนั้นผมก็มองไปที่ตัวเรา เราก็พบว่าตัวเรามีชุดเกราะอยู่นี่นา ผมจึงนำชุดเกราะมาใส่ที่ตัวทั้งหมดเลย พอเริ่มมาเขาแจกให้ผมครบเซต หลังจากนั้นผมก็เดินทางต่อมาเรื่อยๆครับ แล้วผมก็ได้ไปเจอกับสถานที่หนึ่งที่มันน่าสำรวจมาก ผมเดินเข้าไปแล้วเจอหีบ โอ้ มันต้องเป็นของดีแน่ๆเลย ผมทำการเปิดหีบ แล้วข้างในหีบนั้นก็มีของเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎหิมะ ชิปอัจฉริยะ วอลนัท แล้วก็สถานีอวกาศ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าไอเทมพวกนี้มันทำอะไรได้นะครับ แต่เราเก็บมาก่อนละกัน น้องๆคนไหนรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผม หลังจากนั้นผมก็เดินสำรวจมาเรื่อยๆ แล้วได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นเทพเจ้าเลย มีปีกซะด้วย นี่มันใครกันเนี่ย ผมสงสัยมากว่าคนนี้เป็นใคร ผมจึงเดินเข้าไป แล้วลองไปคุยกับคนนี้ดู ผลปรากฏว่าคนนี้เป็นพ่อค้าครับ ที่สามารถแลกของได้ต่างๆ นานา แต่ผมยังไม่มีของที่สามารถจะแลกได้ ผมจึงจำเป็นต้องเดินจากไป แต่เดี๋ยวผมจะกลับมาแลกของแน่นอน หลังจากนั้นผมก็เฉลือบไปเห็นด้านซ้ายบน ว่ามันมี quest ให้ผมทำนี่นา นั่นคือการเก็บหินเพื่อแลกกับท้อจำนวน สาม อัน แล้วตรงนี้ก็มีหินพอดีด้วย ผมก็เก็บหินสิครับ และ quest แรกของเราก็เสร็จแล้ว แต่ไหนๆเราก็เก็บมาแล้วเนี่ย ผมจึงเก็บหินมาทั้งหมดเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา หลังจากนั้นผมต้องการที่จะออกจากเกาะลอยฟ้านี้แล้ว ผมอยากจะไปสำรวจที่อื่นต่อ แล้วผมก็เดินมาตรงที่มีน้ำไหลลงไปสู่พื้นพอดี ผมจึงทำการไต่น้ำนี้ แล้วกระโดดลงไปด้านล่างสู่พื้นดิน โอเค ซึ่งถ้าเกิดเราอยากขึ้นไปเราก็แค่ไต่น้ำนี้ขึ้นไปเหมือนเดิม วันต่อมาไหนๆผมก็ลงมาถึงพื้นดินแล้ว แล้วมันก็มี quest ให้ผมทำด้วย นั่นก็คือการตัดไม้เพื่อแลกกับของรางวัลครับ โอ้โห ไม้อยู่ใกล้แค่นี้ ผมจึงเดินเข้าไปตัดทันที ซึ่งนอกจาก quest เราจะสำเร็จแล้วด้วย เรายังสามารถเก็บไม้ไว้ craft อุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงสร้างที่อยู่อาศัยของเราในอนาคต ผมก็เลยตัดไม้มาจำนวนหนึ่งตัดให้หมดเกลี้ยงครับ แล้ว quest อันต่อมาก็ทำง่ายมาก นั่นก็คือการ craft ขวานหินเพื่อแลกกับแอปเปิลเอาละครับ ผมไม่รู้ว่าขวานหินในเกม Mini World craft ยังไง และไม่รู้ว่าวัสดุเพียงพอหรือเปล่า แต่พอผมเปิดดูช่อง craft ผลปรากฏว่าผม craft ได้แล้ว และขวานหินเกมนี้ craft ง่ายมาก โอเค แถมตอนนี้วัสดุเราเรียกได้ว่าเหลือล้นเลยทีเดียว แล้วขวานหินของเราก็พังแล้วด้วย ผมจึงทำการ craft ขวานหินอันใหม่มาเลย และ quest เราก็สำเร็จ ผมเดินทางต่อมาเรื่อยๆ แล้วมันผมก็รู้สึกว่ามันใกล้ที่จะมืดอีกแล้วครับผม แต่เราดันไปเจอสถานที่หนึ่งซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ผมคิดว่าการจะอยู่สถานที่นี้ในคืนนี้ก่อนแล้วกัน เพราะเรายังไม่ทันมีบ้านเลย ฟ้าก็มืดอีกแล้ว แต่ก่อนที่ฟ้าจะมืดเราก็ได้เจอกับสัตว์ตัวแรกที่ผมเจอในเกมนี้ครับผม ซึ่งหน้าตาดูน่ากลัวมาก แต่ว่าผมก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดฆ่ามันแล้วผมจะได้อะไร ผมจึงลองใช้ขวานหินไปตีมันดู ผลปรากฏว่ามันก็สามารถไล่เรามาได้ด้วย โอ้ แต่ผมก็สู้สุดชีวิตครับผม และก็สามารถฆ่ามันได้ ผลปรากฏว่ามันก็ drop เนื้อดิบมา ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีครับทำให้เรามีอาหารประทังชีวิตไปก่อน หลังจากนั้นท้องฟ้าก็ใกล้มืดขึ้นมาทุกที แล้วผมก็กลัวพวก monster ผมจึงอาศัยหลับไปในสถานที่นี้ก่อน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น เพราะว่าในขณะที่ผมหลับผมก็โดนพวก monster เข้ามาโจมตีผม นี่มันอะไรเนี่ย ปล่อยให้ผมพักผ่อนไม่ได้หรือยังไงทำให้ผมนั้นต้องใช้ขวานในตัวของเราต่อสู้กับ monster พวกนี้ และผมก็ใช้ขวานตีและจัดการกับ monster พวกนี้ซะสิ้นซากจนหมดเกลี้ยง ผมรอจนพระอาทิตย์ขึ้น หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้ขวานจัดการกับ monster บริเวณรอบๆเพื่อความปลอดภัย หลังจากนั้นผมก็ได้ไปสำรวจสถานที่ที่เราใช้นอนเมื่อคืน ผลปรากฏว่ามันเป็นยาน แล้วเราสามารถนั่งยานเพื่อ teleport ไปที่ไหนก็ได้ โอ้มีทั้งหมด สาม ที่ด้วยกัน นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน ตอนนี้เราต้องการที่อยู่อาศัยก่อน แต่ว่าสถานที่นี้ก็มีข้อดีอีกอย่าง ก็คือมันสามารถบันทึกเป็นจุดเกิด หรือว่าบ้านของเราได้เลย ผมก็บันทึกสถานที่นี้เป็นบ้านชั่วคราวของเราได้เลยครับ เพียงแค่ใช้หนึ่งดาวในการแลกก็จัดสิครับรออะไร หลังจากที่ท้องฟ้าสดใส ผมเปิดไปที่การ craft แล้วไปดูที่โต๊ะ craft ดูครับ ผลปรากฏว่ามันต้องการหินที่เป็นก้อน ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มี เราต้องมี pickaxe ก่อน ผมจึงทำการ craft ที่ขุดมาเลยครับ ตอนนี้เรามีที่ขุดหินแล้ว แต่ไหนๆก็ craft มาแล้วผมเลย craft พลั่วและจอบมาหมดเลยเช่นกัน ตอนนี้อุปกรณ์ก็พร้อมแล้ว หลังจากนั้นบริเวณใกล้ๆเราก็มีเหมืองอยู่พอดีเลย ซึ่งถือว่าเราโชคดีมากๆ หลังจากนั้นผมก็เอา pickaxe ไปขุดหินของผม ตอนนี้เราได้หินเป็นก้อนแล้ว ผมขุดหินมาจำนวนหนึ่งเพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตและนำมา craft โต๊ะ craft ได้ หลังจากที่ผมพอใจแล้ว ผมก็ขุดลงมาลึกเรื่อยๆ จนเราได้เจอกับเห็ดรวมถึงแร่ถ่านอีกด้วย ดีเลยถ่านน่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในตอนนี้ ผมขุดเห็ดกลับมารวมถึงถ่านด้วยเช่นกัน โอเค ขุดกลับมาให้หมด หลังจากนั้นผมก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนกระทั่งออกจากปากทางเหมือง แล้วเราก็ได้เจอกับทำเลที่สวยงามที่อยู่ติดกับแม่น้ำทำเลนี้เหมาะแก่การสร้างบ้านจริงๆ แต่ว่าบริเวณนี้ก็มีไก่เยอะมาก ผมจึงทำการฆ่าไก่มาจำนวนหลายตัวในการที่จะเก็บเนื้อมันมาเป็นอาหารเช่นกัน โอเค โอเค ผมทำการเปิดที่ craft ขึ้น แล้วก็ทำการ craft โต๊ะ craft ขึ้นมาทันที เพราะว่าตอนนี้เราสามารถ craft ได้แล้ว แล้วก็ craft torch เพิ่มขึ้นมาอีกจำนวนหนึ่งโอเค ตอนนี้เราพร้อมที่จะสร้างที่อยู่อาศัย ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้แหละเหมาะสุดๆในการที่จะสร้างบ้าน แต่ว่าที่มันยังกว้างไม่พอ ผมจึงใช้พลั่วหินที่ผม craft มาทำการขยายพื้นที่เพิ่มเติม ผมขุดขยายพื้นที่มาเรื่อยๆ แล้วผมก็ได้เจอกับ monster ตัวหนึ่งที่เกิดอยู่ในถ้ำสวัสดี นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย ผมจึงเข้าไปฆ่ามันด้วยขวานตายซะ แต่ว่าขวานผมดันพังพอดี ไม่เป็นไรครับ ผมใช้มือต่อยมันจนตายเลยละกัน หลังจากที่ฆ่า monster เสร็จเราก็ได้เนื้อมาด้วยทำไมมันดีอย่างนี้ หลังจากนั้นผมก็ใช้พลั่วหินทำการถางดินขยายพื้นที่ต่อ เพื่อให้พอที่จะสร้างบ้าน จนผมได้พื้นที่ที่พอใจแล้ว หลังจากนั้นผมก็ไปตัดไม้และเก็บหินเพื่อที่จะนำมา craft ขวานหินเหมือนเดิม พอเราได้ขวานหินมาผมก็ไล่ตัดไม้บริเวณรอบๆ เพื่อที่จะเก็บสะสมไม้ในการสร้างที่อยู่อาศัยของเรา ผมเก็บมาเรื่อยๆพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เรายังไม่ทันมีที่อยู่อาศัยเลยเหรอเนี่ย แต่ว่าผมก็กลัวว่าจะมี monster มาฆ่าเราเหมือนครั้งก่อน เพราะฉะนั้นผมจึงกลับเข้าไปในเหมือง และเอาหินล้อมรอบตัวเอง ปัก torch และแอบอยู่ในหินก่อน จนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นอีกรอบหนึ่ง เอาเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะสว่างแล้ว ผมทำการขุดออกมา เพื่อที่จะไปสร้างที่อยู่อาศัยของเรา แต่พอผมขุดออกมาได้แป๊บเดียวก็มี monster จ้องเราอยู่พอดีเลย ผมใช้ขวานฆ่า monster นั้น ตายซะเถอะเรียบร้อย แล้วก็ได้เวลาอันเหมาะสมในการที่จะสร้างที่อยู่อาศัยของเรา ผมทำการวางไม้และสร้างบ้านขนาดเล็กจะได้ไม่เปลืองไม้เยอะและประทังชีวิตของเราได้นั่นเอง ผมสร้างมาเรื่อยๆแถมไม้ก็ยังไม่พอ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะแถวนี้ต้นไม้เยอะมาก ผมสามารถขุดไม้แล้วก็นำไม้มา craft เป็นไม้แปรรูปเพื่อที่จะนำมาสร้างบ้านต่อ ผมสร้างมาเรื่อยๆ ต่อเติมหลังคาให้มันค่อยๆสูงขึ้นไป จะได้ไม่อึดอัด แล้วตอนนี้บ้านของเราก็ใกล้ที่จะเสร็จแล้วครับ ซึ่งในระหว่างทางก็มีหิมะตกมาด้วย เป็นบรรยากาศที่ดี แต่ว่ามันก็มืด ผมจึงทำการปักท้อบริเวณรอบบ้าน แล้วในที่สุดบ้านของเราก็ใกล้เสร็จ เหลือแค่ประตูที่เรายังไม่สามารถ craft ได้ เพราะว่าเราต้องใช้โต๊ะ craft นั่นเอง ผมจึงไม่รอช้าครับ รีบเข้าไปในบ้าน และนำโต๊ะ craft ที่เรา craft มาไว้แล้วนำมาวางไว้ในบ้าน แล้วพอเราลองเปิดที่โต๊ะ craft ดู ผลปรากฏว่ามันปลดล็อกสิ่งที่เราสามารถ craft ของได้เยอะมากๆ ผมสามารถ craft ของได้เพิ่มขึ้นอีกเป็นหลายสิบอย่าง โอ้ นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย และมีหลายหมวดหมู่ให้เลือกด้วยเช่นกัน สุดยอดครับ ซึ่งอย่างแรกที่ผม craft ก็แน่นอนว่าต้องเป็นประตู ผม craft ประตูเสร็จ แล้วก็ได้วางประตูไว้ที่หน้าบ้าน และบ้านเล็กสุดจิ๋วของเราก็เสร็จสมบูรณ์ หลังจากนั้นไหนๆเราก็มีโต๊ะ craft แล้ว ผมก็เลย craft หีบเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึง เพื่อใช้ในการเก็บของในตอนที่ของเราเต็มนั่นเอง และสิ่งที่เราต้องการอย่างต่อไปเลยนั่นก็คือเตียง เพราะเราจะได้สามารถข้ามตอนกลางคืนได้เลย โดยที่ไม่ต้องเจอพวก monster อีก แต่ว่าเตียงมันก็ต้องการฝ้ายครับ ตอนนี้เรายังไม่มีฝ้าย เราต้องไปตามหาในอนาคต ตอนนี้เราอยู่บ้านจนสว่างไปก่อน และในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นจนได้ โอเคครับผมสำหรับเอาชีวิตรอด ร้อย วัน Mini World อี พี หนึ่ง ก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ เรามาต่อกันที่ อี พี สอง ผมจะเจออะไรตื่นเต้น แล้วการผจญภัยจะเป็นยังไง ฝากติดตามชมกันต่อได้ด้วยนะครับ และสำหรับน้องๆที่อยากเล่นเกมนี้ ก็สามารถหาโหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store หรือดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปของผมก็ได้นะครับ น้องๆอยากให้ผมทำอะไรใน อี พี หน้า ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ